เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นๆ
ท่านขุนแผน ท่านมีอะไรหรือไม่
หามีไม่พุทธเจ้าค่ะ
แล้วเรื่องที่ข้าถามเราท่านมีอะไรแนะนำข้าหรือไม่
ไม่ยากพุทธเจ้าค่ะ หากฝ่าบาทไปพบเจอนางใดก็อย่าได้แสดงตัวตนว่าเป็นเจ้า ถ้าหากนางไม่พวกนางก็จะแสดงความรู้สึกต่อฝ่าบาทเยี่ยงคนธรรมดา เช่นนั้นแล้ว ฝ่าบาทก็จะรู้ใจพวกนางอย่างถ่องแท้พุทธเจ้าค่ะ
จริงสินะ พวกนางชอบข้าเพราะว่าข้าเป็นเจ้า ข้าเลยหารู้ว่าพวกนางชอบข้าเพราะตัวตนของข้าจริงหรือไม่
ฝ่าบาทต้องเป็นชาวบ้านถึงจะรู้ใจผู้หญิงที่งดงามพระเจ้าค่ะ
ข้าพอเข้าใจแล้ว ท่านขุนแผน ท่านเชิญไปพักผ่อนเถอะ วันพรุ่งหากเรื่องของเจ้าพญาฉิมยุติลงแล้ว ข้าจะออกเดินทางไปที่เรือนของเจ้าพญาปานเพื่อดูพวกนาง
พระเจ้าค่ะ เจ้าโหม ดูแลฝ่าบาทอย่างนี้ด้วยนะ
ขอรับ มองอันใดขอรับ เจ้าต้องพูดว่า ทอดพระเนตรอันใดพระพุทธเจ้าค่ะ อ๋อ ทอดพระเนตรอันใดพระพุทธเจ้าค่ะ ถูกต้อง พูดกับเจ้า เจ้าต้องพูดเยี่ยงนี้ เวรกรรมแท้ไอ้โหม คำพูดอันใดแสนยากเย็นนักโอ้โห เจ้าโหม ขอ พระพุทธเจ้าค่ะ วันรุ่งพรุ่งนี้ ข้าจะมีเรื่องสนุกสนุกให้เจ้าทำ เรื่องอันใดพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าบอกว่าวันพรุ่งก็วันพรุ่งสิ จำเอาไว้นะเจ้าโหมอย่าขัดใจเจ้า ทำไมขัดใจไม่ได้พระพุทธเจ้าค่ะ ก็เพราะว่าถ้าขัดใจเจ้าเมื่อไหร่แล้วก็ จะหัวขาดโดยไม่รู้ตัว ไอ้โหม สวยแล้วไง เข้าใจไหม พระพุทธเจ้าค่ะ
ท่านเจ้าเมืองกลับมาแล้ว
ลุกขึ้นสิท่านเจ้าเมือง
ครับ
ท่านเจ้าเมืองกลับมาเพลาไหนหรือขอรับ
เมื่อคืนท่านขุน
อ๋อเมื่อคืนแล้วท่านเจ้าเมืองไปพักที่ไหนกันขอรับเพราะห้องท่านเจ้าเมือง
เมื่อคืนข้าก็ไปพักที่เรือนรับรองไง
ขอรับ
ขุนแผนมาทำงานแล้วเหรอ
ท่านเจ้าพญาฉิม ยินดีต้อนรับสู่โจรขอรับ
เรื่องคดีของหลานชายข้า เจ้าจะทำเยี่ยงไร
ท่านฉิม ท่านรองปลัดและหัวหมู่คนอื่นๆยอมรับผิดชอบเข้าคุกแล้วไง
ลูกน้องรับผิดชอบ แล้วหัวหน้าสูงสุดล่ะ ไม่ต้องรับผิดชอบเหรอ
ท่านเจ้าพญาชิมขอรับ กระผมขอเข้าคุกพร้อมกับลูกน้องทุกคน ท่านจะยอมรับหรือไม่
เข้าคุกอย่างเดียว ข้าหาพอใจไม่
เพราะความแค้นมิอาจอภัยได้ เจ้าคนร้ายได้คือจะเอา ศอก ขุนแผนยอมเข้าคุก ตามลูกน้อง เพราะความรับผิดชอบมันค้ำคอ
แล้วท่านต้องการอย่างไรอีกเล่าท่านฉิม
บอย เข้าคุกอย่างเดียว ข้าหาพอใจไหม ขุนแผน ข้ายังไม่เห็นการพิจารณาคดีของเจ้า
ท่านขุนลงจันทร์ เบิกตัวทุกคนมาพิจารณาโทษตอนนี้
ขอรับท่านเจ้าเมืองทหาร ไปเบิกตัวท่านรองหัวหมู่เข้มแล้วก็พลขำออกจากห้องขังไป